รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับ บริษัท เจ ไอ Richer จำกัด เสนอ
สบายใจไทยแลนด์ สบายใจไทยแลนด์ สบายสบายสบายเรารักเมืองไทย สบายใจไทยแลนด์สบายใจไทยแลนด์ ชาชาชา
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่สบายใจไทยแลนด์นะคะกับดิฉันเหมือนเดิมค่ะยดาถาวรนะคะวันนี้มากันในแบบของบาลองนะคะชุดบาลองที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือสไตล์การแต่งกายของชาวฟิลิปปิโนประเทศฟิลิปปินส์นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้สื่อสัญลักษณ์ขนาดนี้ยดาจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ประเทศฟิลิปปินส์นะคะฟิลิปปินส์สวยอย่างไรวันนี้ได้รู้ฟิลิปปินส์มีอะไรดีบ้างวันนี้ได้รู้และผู้นำคนเด่นของรายการของเราวันนี้นะคะก็เป็นชาวฟิลิปปินส์ด้วยนะคะถือว่าเป็น personal Filipino นะคะก็นอกจากนั้นค่ะคุณผู้ชมคะไปดูบรรยากาศว่าฟิลิปปินส์เขาเจริญแล้ว เจริญจริงหรือเปล่าไปดูว่าบางท่านอาจจะบอกว่าอู้ฟิลิปปินส์เขาเนี่ยขยะเยอะนะรถติดนะหรือว่าอะไรนะบางคนเคยไปเห็นแบบเดิมๆทุกวันนี้เปลี่ยนไปแล้วเปลี่ยนไปอย่างไรสวยขึ้นจริงหรือไม่ต้องติดตามนะคะและวันนี้ค่ะในช่วงของ Gossip แหมคุณผู้ชมคะเราไม่ลืมนะคะ Gossip ก็ยังมีอะไรดีๆมาฝากคุณผู้ชมเสมอๆนะคะ Gossip วันนี้แหม President ของไทยสเตชันพาชาวไทยสเตชันไปเที่ยวที่จังหวัดราชบุรีนะคะสวยอย่างไรน่ารักอย่างไรต้องติดตามให้ได้ค่ะและในวันนี้นะคะคุณผู้ชมคะเรามีคำถามถามคุณผู้ชมเพราะว่าเราถือว่ารายการของเรามีรางวัลมอบให้กับคุณผู้ชมเสมอๆนะคะในช่วงของสบายใจให้รางวัลถามคุณผู้ชมว่าชุดที่ยดาใส่อยู่ตอนนี้นะคะชุดที่ยดาใส่อยู่ตอนนี้เป็นชุด แบบไหนสไตล์อะไรก็ไก่ชุดบาลองประเทศฟิลิปปินส์ขอไข่ชุดไทยของคนไทยเราเนี่ยแหละใครก็ตามที่ตอบถูกนะคะ เอส เอ็ม เอส หน้าจอนะคะรีบส่งคำตอบมาเรามีรางวัลมอบให้ค่ะบรรยากาศของรายการจะสนุกสนานหรือว่าสบายใจไทยแลนด์สมชื่อหรือไม่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาตอนนี้พักสักครู่ค่ะ
สบายใจไทยแลนด์
กลับเข้าสู่สบายใจไทยแลนด์กันต่อนะคะกับดิฉันค่ะยดาถาวรนะคะคุณผู้ชมคะอย่างที่รับปากกันนะคะว่าในวันนี้สบายใจไทยแลนด์จะพาคุณผู้ชมไปทัวร์ที่ประเทศฟิลิปปินส์นะคะและนอกจากนั้น ในช่วงของผู้นำคนเด่นก็จะเป็นชาวฟิลิปปินส์ด้วยเป็นมิสเตอร์วิกนะคะก่อนที่จะข้ามน้ำข้ามทะเลไปที่ประเทศฟิลิปปินส์ค่ะคุณผู้ชมคะยดาอยากจะให้คุณผู้ชมได้ชมบรรยากาศและก็สถานที่ที่สวยงามไม่ใช่ใครที่ไหนนะคะก็คือที่สนามบินสุวรรณภูมิสนามบินนานาชาติของประเทศไทยที่พวกเราชาวไทยภาคภูมิใจไปชมบรรยากาศกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะ การเดินทางมุ่งหน้าสู่ฟิลิปปินส์ในครั้งนี้แน่นอนค่ะ รายการสบายใจไทยแลนด์ของเราก็มีจุดเริ่มต้นอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิ สนามบินที่ชาวไทยเราภูมิใจนักหนา นอกจากไทยเราภูมิใจแล้วนะคะ ชาวต่างชาติต่างก็ชื่นชมว่าสวยงามกว้างขวางโอ่อ่าไม่แพ้ชาติใดเลยทีเดียวค่ะ ชมบรรยากาศความสวยงามพื้นที่ที่สวยงามที่พวกเราภาคภูมิใจนั่นคือสนามบินสุวรรณภูมิเป็นที่เรียบร้อย และในช่วงนี้ก็เข้าสู่ช่วงของผู้นำคนเด่นนะคะ วันนี้ยดานะคะได้รับเกียรติมากๆจากมิสเตอร์วิกนะคะถือว่าเป็น chairman ของกลุ่มบริษัทหลายๆกลุ่มในประเทศฟิลิปปินส์นะคะ เราไปชมบรรยากาศกันนะคะว่าเป็นอย่างไรกันบ้างเชิญค่ะ เมื่อคณะของเราเดินทางถึงประเทศฟิลิปปินส์นะคะคุณผู้ชมคะ เท่าที่คุณผู้ชมสังเกตคุณผู้ชมจะแยกไม่ออกเลยใช่ไหมคะว่า คนใดคือคนไทย และท่านใดคือชาวฟิลิปปินส์แน่นอนค่ะเราเหมือนพี่น้องกันเลยทีเดียวนะคะ เมื่อเดินทางถึงฟิลิปปินส์เราก็ได้รับการต้อนรับอย่างดีเยี่ยมเลยนะคะ จากมิสเตอร์วิเซนเต้ เอ็ม คอร์เดโร เจ อาร์ ซึ่งก็เป็น chairman ในกลุ่มของโชกุนกรุ๊ปนะคะ มิสเตอร์มาร์คแอนโทนีค่ะ กลุ่มของอียอนปิโตรเลียมคอร์ปนะคะ
Hey, the, my name is Darius. Hi, good afternoon.
I'm Nadine from Language Match.
Language Match.
Hi, hello. My name is Ter. I'm Corporate Business and Development Manager for E M Petroleum Corporation.
Hello, I'm uh, Vic Cordero, and I'm happy that uh, Doctor Yada and Doctor Adam and the rest of your company have visited us here in the Manila, in the Philippines, and to explore business relationships.
What's your name, please? Your name, please?
ดรวิสุทธิ์จันทวิชยสุดมาทำงานที่ฟิลิปปินส์
เออเอาเอา
ครับร่วมกับดายา
เป็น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 คนไทยใช่ไหมเนี่ยอ๋อ
คนไทย
ค่ะเราเป็นคณะที่เดินทางมาด้วยกันนะคะท่านดรวิสุทธ์นะคะก็นักวิทยาศาสตร์คนเก่งของเมืองไทยเลยนะคะท่านนี้นะคะ
Hello, Thailand. Uh, come here in the Philippines. <laughs>
Your name, please. Who are you? Your name, please.
Pardon?
Your name.
Ah, my name is Vince, and um, we're really happy that uh, Doctor Yada came to visit us here in the Philippines. Uh, we're hoping you'll be back soon,
Oh, yes, sure.
and hopefully we'll go to Thailand as well.
Yes, welcome to Thailand, Miss Boy. Thank you very much.
Okay, thank you.
เรายังได้รับเกียรติจากมิสแอตตี้ไอซ่านะคะ ซึ่งก็เป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของมุก คุณผู้ชมทราบไหมคะว่ามุกฟิลิปปินส์ขึ้นชื่อได้ว่าเป็นมุกที่สวยงามที่สุดในโลกหมายดาก็เพิ่งทราบนะคะ นอกจากนั้นก็ยังเพิ่งจะทราบเทคนิคอีกว่าผู้หญิงที่แต่งงานแล้วจึงจะใส่มุก ผู้หญิงที่ไม่แต่งงานเขาไม่ใส่มุกกัน อ๋อเพิ่งทราบค่ะ ด้วยที่ว่าเราเป็นคนไทย ไม่ว่าจะแต่งงานหรือไม่แต่งงานมุกก็ถือว่าเป็นเครื่องประดับที่สวยงามมากเลยทีเดียวนะคะ ขอบคุณมิสเตอร์วิกพร้อมทั้งคณะด้วยนะคะ คงได้เห็นกันแล้วนะคะว่าใครเป็นใครกันบ้าง ก็ต้องขอบคุณมากๆ ถือว่าเราได้มิตรภาพที่ดีนะคะ ธุรกิจนั้นเกิดจากมิตรภาพที่ดีนะคะคุณผู้ชมคะ บางทีการที่เราจะทำธุรกิจนะคะกับผู้นำแต่ละท่าน คุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ในขณะนี้ คุณผู้ชมคงจะได้วิธีคิดวิธีการทำงานนะคะ ย้ำนะคะว่าคิดให้เป็นคือคนเด่นของเมืองไทย คุณผู้ชมท่านใดก็ตามนะคะที่อยากจะเป็นผู้นำแล้วก็อยากจะโชว์ศักยภาพของตัวเองในรายการนี้เราก็ยินดีนะคะ หมายเลขโทรศัพท์หรือแม้แต่ เอส เอ็ม เอส ก็หน้าจอค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้คำถามของเราเป็นคำถามที่ง่ายๆไม่ยากเลยนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่จะร่วมสนุกในรายการวันนี้เราถามคุณผู้ชมว่าชุดที่ยดาใส่อยู่ในขณะนี้นะคะเป็นชุดสไตล์ไหนกอไก่บาลองประเทศฟิลิปปินส์ค่ะขอไข่ชุดไทยของประเทศไทยเรานี่แหละใครก็ตามที่รู้คำตอบนะคะก็ เอส เอ็ม เอส หน้าจอค่ะเรามีรางวัลพร้อมที่จะมอบให้นะคะในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมเป็นช่วงของสบายใจออนทัวร์นะคะยดายังคงอยู่ที่ประเทศฟิลิปปินส์นะคะแขกรับเชิญของยดาที่จากประเทศไทยที่เราไปด้วยกันนะคะก็จะมีมิสเตอร์อดัมก็จะเป็นไกด์พิเศษด้วยดรวิสุทธ์ก็จะเป็นไกด์พิเศษด้วยนะคะนอกจากนั้นก็จะเป็นชาวฟิลิปปินส์ทั้งหมดเลยมิตรภาพที่ได้รับน่ารักมากๆเราไปชมบรรยากาศ on tour กันค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้ยดาจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ประเทศฟิลิปปินส์นะคะ สาธารณรัฐฟิลิปปินส์ก็คือชื่อเต็มๆของประเทศนี้ หรือเราเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า Republic of the Philippines ประกอบไปด้วยเกาะ เจ็ดพันหนึ่งร้อยเจ็ด เกาะ ซึ่งถือได้ว่ามากที่สุดเลยนะคะ ประเทศฟิลิปปินส์เป็นหนึ่งในสองชาติในเอเชียที่มีประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาคริสต์ และเป็นหนึ่งในชาติที่ได้รับอิทธิพลจากตะวันตกมากที่สุด เป็นการผสมผสานกันระหว่างตะวันตกกับตะวันออก ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะอาโนโจเซฟทอยบี นอกจากนั้นนะคะ นักประวัติศาสตร์ชาวอังกฤษยังได้กล่าวไว้ในงานของเขาว่า ประเทศฟิลิปปินส์เป็นประเทศลาตินอเมริกาที่ถูกพัดพาไปยังตะวันออกโดยคลื่นทะเลยักษ์ค่ะ ยดาก็จะพาคุณผู้ชมนะคะ ขับรถชมรอบเมืองดูบรรยากาศสิว่า ฟิลิปปินส์เขามีบรรยากาศรถติดจริงหรือเปล่า และความสะอาดสะอ้านของเขาเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งวันนี้ก็ได้รับเกียรติจากโชเฟอร์พิเศษนะคะ มิสเตอร์มิดาโดซิดีคอสตาค่ะนะคะ ที่คุณผู้ชมได้เห็นรถด้านซ้ายด้านขวาแล้วก็ด้านหน้าของยดานะคะ ก็ถือว่าเป็นรถที่เป็นสัญลักษณ์ของประเทศฟิลิปปินส์ค่ะ เขาจะภูมิใจมากเลยในรถของเขา แล้วก็จะเห็นได้ว่ารถก็ยังคงติดนะ traffic jam เป็นเรื่องปกติมากๆเลย และผู้คนด้านซ้ายด้านขวาแยกไม่ออกเลยนะคะว่า เอ๊ะ คนไทยหรือเปล่าเนี่ย เราก็มักจะบอกว่าเขาดูเหมือนคนไทยจังเลย เขาก็บอกว่าคนไทยเหมือนเขา งานนี้เราตกลงกันไม่ได้ค่ะคุณผู้ชมคะ และที่คุณผู้ชมมองเห็นอยู่ด้านซ้ายนะคะ ก็คือโซนของมหาวิทยาลัยค่ะ เขาจะแบ่งเป็นโซนนะคะ โซนเพื่อการศึกษา แล้วก็ด้านขวาที่มองเห็นชัดเจนมาก คือกำแพงเมืองค่ะ wall นะคะ wall กำแพงค่ะ ยาวมากเลยนะคะ รอบไปเลยทีเดียว แล้วก็ทะลุไปเรื่อยๆ ก็ถือว่าเป็นโซนเมืองเก่าของประเทศฟิลิปปินส์ สวยงามมากๆค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะหลังจากที่เราเที่ยวกันรอบเมืองชมเมืองกันเป็นที่เรียบร้อย พาคุณผู้ชมดูความสวยงามของฟิลิปปินส์แล้วนะคะ เราก็ต้องหิวถูกไหมคะ หิวก็ต้องทานข้าวปกติเลยล่ะค่ะภัตตาคารที่เราจะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศข้างบนนะคะ ชื่อภัตตาคารว่าบาบาราสนะคะ ซึ่งณที่แห่งนี้มีอายุเป็นร้อยๆปีแล้วนะคะ
At ang nanay at tatay mo'y di malaman ang gagawin, minamasdan pati pagtulog mo. At sa gabi napupuyat ang iyong nanay sa pagtimpla ng gatas mo. At sa umaga na may kalong ka ng
เป็นยังไงบ้างคุณผู้ชมคะประเทศฟิลิปปินส์สวยงามไหมประเทศฟิลิปปินส์น่าอยู่ไหมทั้งอาหารการกินความเป็นอยู่ผู้คนโอ้แยกไม่ออกเลย เวลาเจอหน้ากันเขาจะบอกว่า โอ้ดรยดา why you look like Filipino ดิฉันก็บอกว่า no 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 you you look like me เราก็บอกว่าเขาเหมือนเราเขาก็บอกว่าเราเหมือนเขานะคะการกินอยู่ก็คล้ายๆกันเพียงแต่ว่าที่โน่นจะทานรสจืดนิดนึงนะคะไม่เหมือนประเทศไทยเราประเทศไทยเราก็จะมีรสชาติอาหารหลายๆแบบนะคะและนอกจากนั้นคุณผู้ชมคงได้เห็นแล้วนะคะว่าความเจริญรุ่งเรืองเขาเป็นอย่างไรโอ้เตือนนะคะว่าเตือนย้ำนะย้ำด้วยนะคะว่าบางทีเราอย่าคิดว่าเราดีแล้วดูเขาสิคะดูเขาแล้วก็หันกลับมามองย้อนดูเราว่าตอนนี้ต่างประเทศเขาไปถึงไหนกันบ้างแล้วนะคะเอาละค่ะช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมากับการที่บอสใหญ่ไทยสเตชันพาน้องๆทีมงานพร้อมคณะนะคะไปเที่ยวที่จังหวัดราชบุรีนะคะพื้นที่จะดีแท้แค่ไหนเขาบอกว่าไม่ได้น้อยหน้าช่วง on tour ฟิลิปปินส์เลยแหละเอาต้องติดตามช่วงหน้ากลับมาค่ะ
สบายใจไทยแลนด์
กลับเข้าสู่รายการสบายใจไทยแลนด์กันต่อนะคะคุณผู้ชมคะแล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงของสบายใจก็สิบแหมวันนี้ relax มากเลยสบายใจมากเลยเพราะว่าคุณก้องล่าเขาท้าเลยแหมท้าบอกว่าฟิลิปปินส์คุณเหรอคุณบอกว่าโอ้โหแบบสนุกสนานใช่ไหมอ่าที่จังหวัดราชบุรีนะคะสวิตวัลเล่ก็ไม่ได้น้อยหน้าแหมบอสใหญ่ไทยสเตชันบอกว่าอยากโชว์อยากจะรู้ว่าอยากจะให้รู้ว่าเมืองไทยเราก็มีดีเยอะมากๆเลยนะคะพร้อมกับน้องๆชาวไทยสเตชันเราไปชมบรรยากาศกันเลยค่ะ
รื่นเริงทัศนาจร พักผ่อนเพื่อหย่อนใจ พร้อมกันท่องเที่ยวไป
ขออนุญาตครับ
จิตแจ่มใสหัวใจเบิกบาน
เป็นมากกว่าจุดหมายปลายทางซิเวเล่ฮิปรีสอร์ทยินดีต้อนรับทุกท่าน
ร่วมกัน
ครับ
ทัศนาจร พักผ่อนวันหยุดงาน ทุกคนสุขสำราญชีวิตชื่นบานยืนยาว
ช่วง Gossip วันนี้นะครับก้องล่าเองขอยึดพื้นที่บ้างนะครับ
ปลอดโปร่งชีวาเหมือนนกเรรา
เพราะว่าได้มีโอกาสพาน้องๆทีมไทยสเตชันนะครับไปที่ Sweet Valley Hip Resort ครับ
โบยบิน จากรัง โพพินเหินไปทั่วถิ่นี
ที่นี่ม
แดนไกล
น่าสนใจมากมายครับ สถานที่ก็ตกแต่งสวยงาม
ชุ่มชื่นชีวันเหมือนดังความฝัน
นะครับ สังเกตจากบรรดาเหล่าของวี
ลอยไป
เจแต่ละคนนั้นนะครับ ก็กรี๊ดกราด
ได้พบ สิ่งใหม่ๆล้วนพาตื่นใจ
แสดงความรู้สึกสดชื่นกันเยอะแยะทีเดียว
เติมตา
นะครับ
รื่นเริงทัศนาจร พักผ่อนเพื่อหย่อนใจ พร้อมกันท่องเที่ยวไป จิตแจ่มใสหัวใจเบิกบาน ร่วมกัน
คุณผู้ชมครับ
ทัศนาจร
ต้องยอมรับนะครับว่า Sweet Valley Hip Resort
พักผ่อนวันหยุดงาน
อยู่ที่สวนผึ้งนะครับ
ทุกคนสุขสำราญชีวิตชื่นบาน
อัตราการตาทีเดียวแล้วครับ ผ่านไปมาก็หลงเสน่ห์ครับ
ยืนยาว อยู่แต่ในเมืองนั้นมีแต่เรื่องรวนเร วุ่นวายหันเหพบรอยพันเล
และต้องขอบคุณมากๆที่ให้เราชาวไทยสเตชัน
มารยา ตักห่วงกังวล
ได้มาพักพิงบริการทุกสิ่งสรรพนะครับไม่ว่าจะที่หลับที่นอน
มีความสับสน นานา ชีวิต เจอจำกว่าแล้วควรรีบหา
นะครับ รวมไปถึงอาหารการกินนะครับสระว่ายน้ำ
กำไร รื่นเริงทัศนาจร
โอ้โห น่าหลงไหลทีเดียวครับ
พักผ่อนเพื่อหย่อนใจ พร้อมกันท่องเที่ยวไป จิตแจ่มใสหัวใจ
อ้าวว่าไงจ้าน้องไอเดีย
บาน
เป็นไงเป็นไงลูก
ร่วมกัน
โอเคไหม
ทัศนาจร
โอเคดีมากเลยค่ะ สวยมากเลยค่ะที่นี่
พักผ่อน
อืม
วัน
ค่ะ
สวยมาก
หยุดงาน
ค่ะ
หนูทำอะไรมั่งมาที่นี่
คนสุขสำราญชีวิต
ก็วันนี้มาว่ายน้ำ
อืม
ชื่นบานยืนยาว
มาดูพี่ๆเขายิงธนูกัน แล้วก็
อืม
มาดูแกะด้วยค่ะ
ก่อเกิดแรงใจผลดีคงได้
นะสวิตวัลเล่ ฮิปรีสอร์ท อ้าวใคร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 วิ่งใครวิ่งใครวิ่ง
ตามมา เกิดความสุขแสนล้วนมีคุณค่าทางใจ
อื ม
ยอมรับเลยค่ะว่าเมืองไทยเราก็สวยมีที่สวยอีกเยอะนะคะ
ท่องเที่ยวพร้อมมิตรชุบชูชีวิต ยืนไป
สวิตวัลเล่ฮิตรีสอร์ทนะคะแหมเป็นสถานที่ที่คุณก้องล่าบอกว่า
เรียนรู้สิ่งใหม่ๆแล้วคงก้าวไกล ไป ดี
ยิ่งใหญ่สวยงามมาก เพราะว่าเดี๋ยวใน สัปดาห์หน้าเห็นบอกว่าจะยึดสบายใจไทยแลนด์แล้วล่ะ อยากจะโชว์ความสวยงามของเมืองไทยบ้าง แหมดิฉันก็ยินดีเต็มที่เลยนะคะ คุณผู้ชมคะทุกพื้นที่ที่สวยงามในประเทศไทย คุณผู้ชมสามารถที่จะแนะนำเข้ามายังรายการของเราได้นะคะ และก็ผู้นำคนเด่นที่ถือว่าเด่นดีดังโด่ง บางทีคุณผู้ชมคะการที่เราคิดเป็นทำเป็นแต่เราไม่ได้นำเสนอเป็นวิทยาทานหรือแง่คิดให้กับคุณผู้ชมบ้างเลยเนี่ยก็ไม่ได้นะอย่าเก่งอยู่คนเดียวนะเราก็อยากรู้เรื่องของคุณนะคะเพราะฉะนั้น เอส เอ็ม เอส ได้เลยค่ะที่หน้าจอแนะนำเรามานะคะและในช่วงของสบายใจให้รางวัลค่ะวันนี้สองท่านแรกที่ตอบถูกต้องนะคะเราจะให้รางวัลเสื้อสวยๆจากไทยสเตชันให้คุณผู้ชมได้ชมกันได้ใส่กันนะคะวันนี้ถามคุณผู้ชมว่าชุดที่ยดาใส่อยู่ในขณะนี้นะคะเป็นชุดประจำประเทศอะไรกอไก่ชุดบาลองของฟิลิปปินส์ค่ะขอไข่ชุดไทยของประเทศไทยค่ะตอบถูกก็รีบตอบนะคะคุณผู้ชมคะวันนี้รายการสบายใจไทยแลนด์ของเราหมดเวลาลงเพียงเท่านี้นะคะสัปดาห์หน้าค่ะต้องติดตามกันว่าผู้นำคนเด่นเป็นใครสบายใจออนทัวร์ที่ไหนสบายใจก็สิบมีอะไรบ้างนี่แหละค่ะทั้งหมดนี้ในสบายใจไทยแลนด์สัปดาห์หน้าเรากลับมาใหม่ทุกพฤหัสบดีช่วงบ่ายนะคะวันนี้ดิฉันยดาถาวรลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สบายใจไทยแลนด์ สบายใจไทยแลนด์ สบายสบายสบายเรารักเมืองไทย สบายใจไทยแลนด์สบายใจ ไทยแลนด์ ชาชาชา